โอเคค่ะทุกคนคะสงสัยวันนี้ภารกิจป้อมประตูข้าวเปลือกของเราไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ ที่นั่งรออยู่พักใหญ่ๆแล้วคือฝนน่ะมันจะมาเป็นหย่อมๆนะคะแล้วมันท่าทางจะตกนานตกทั้งวันอะนะคะไม่เป็นไร ก็ฝืนไปเดี๋ยวเราก็จะทำแบบรีบๆลนๆแล้วก็ป้อมเนี้ยอย่างที่กี้บอกนะคะทุกคนเห็นไหม มันมีความน่าสนใจนะคะ ข้อมูลมันน่าสนใจมากทีเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญถ้าเดินแป๊บๆมันจะไม่ได้อะไรเขามาตัดหญ้าซะสวยงามนะคะเดี๋ยวเราค่อยมา เอ่อดูวันที่ฝนไม่ตกแล้วเรามาอีกทีตอนนี้เรายืนอยู่บนอุโบสถของวัดราชประดิษฐ์ เห็นไหมคะพระเพอะไม่ได้ว่องว่ายเลยนะคะเพราะฝนมันตกอ่ะตัวปลอกปลแรกไปหมดเลยเนี่ย ก็ได้ที่วัดสุวรรณาวาสไปหนึ่งตอนนะคะแล้วก็คลิปเล็กๆอันนี้นะคะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะทุกคนคะเดี๋ยวกี้ให้ดูนิดนึงอันนี้คือพระประโทนกับเจดีย์ทรงมะเฟืองที่กี้บอกว่าวัดราชประดิษฐ์อ่ะ เขามาทำตอนน่าจะรัตนโกสินทร์ช่วงรห้ารหกประมาณนี้ค่ะเนี่ยเจดีย์ทรงมะเฟืองเห็นปะ อันนั้นคือพระประโทน แล้วก็ไอ้ป้อมประตูข้าวเปลือกมันก็อยู่ตรงนั้นแหละเนี่ยข้างหลังพระประโทนข้างหลังเจดีย์ทรงมะเฟืองเนี่ยมันจะมีฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ตรงนู้นด้วยฝั่งนู้นคือวัดท่าทรายของเขาอะนะคะประมาณนี้ ก็ตามนั้นค่ะทุกคนอย่าฝืนดีกว่านะคะคือถ้าฝืนไปก็จะรีบๆลนๆแล้วเดี๋ยวข้อมูลตกหล่นที่อยากจะพูดถึงวัดราชประดิษฐ์ด้วยไงนะคะคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะที่ป้อมประตูข้าวเปลือก นะกลับบ้านดีกว่านะคะกลับไปเคลียร์งานก่อนงานเยอะมากช่วงนี้งานเยอะจริงๆนะคะลูกค้าตามงานตลอดเวลานะคะต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ <laughs> งานการไม่ทำออกพามาดูโบราณสถานทุกอย่างเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะคะจะหายใจทางเหงือกอยู่แล้วเนี่ย ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนแล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะช่วงนี้ฝนตกก็ อุปสรรคเยอะหน่อยนะคะขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนเออลืมบอกไปว่าราชประดิษฐ์เนี่ยนะคะทุกคนข้างในอุโบสถเนี่ยมีพระพุทธรูปพระบรมไตรโลกนาถเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นเอ่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะอยู่ด้านในข้างในเนี่ยแล้วก็มีเป็นภาพวาดของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิท่านได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าช้างเผือกเพราะมีช้างเยอะไงนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันอย่างที่บอกว่ามาตรงนี้มีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ